เมนูที่ตีนไก่เปื่อยๆนะครับวุ้นเส้นนุ่มๆน้ำซุปกลมกล่อมเลยครับเมนูนี้ครับต้มเส้นตีนไก่นะครับอร่อยกำลังดีทีเดียวครับ เริ่มเลยนะครับ นำกระทะมาแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปเลยครับ ตามด้วยรากผักชีครับ กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดนะครับจะเป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะครับ ตามต่อด้วยหัวไชเท้าครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำ ตัดสีสันให้สวยงามนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อยครับ คราวนี้ก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาเลยนะครับ ตามด้วยเห็ดหอมสดลงไปครับแล้วก็ปีกไก่ครับ ปีกไก่ยังไม่พอครับความอร่อยอยู่ที่ตรงนี้ครับตีนไก่ครับ ใส่ลงไปเลย รอจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วก็สุกนะครับแล้วเราก็ หมั่นช้อนฟองออกหน่อยนะครับจะทำให้น้ำของเราสีใสสวยนะครับ ต่อไปก็เพิ่มความอร่อยด้วยเลือดไก่ลงไปอีกครับ แล้วก็วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นก็ตัดให้สั้นๆหน่อยนะครับไม่ต้องปล่อยให้ยาวนะเดี๋ยวตอนกินจะลำบากเอานะ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
คราวนี้ก็รอจนกว่าทุกอย่างจะสุกจนหมดนะครับ เนื้อไก่ต้องเปื่อยให้ได้ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็วุ้นเส้นของเราก็จะเหนียวนุ่มอย่างนี้แหละครับ บางคนเขาก็จะปรุงรสชาติลงไปในหม้อของเราเลยนะครับแต่ว่า อันนี้เชฟจะตักลงมาใส่ถ้วยก่อนแล้วก็ปรุงต่างหากนะครับบางคนชอบเผ็ดบางคนไม่ชอบเผ็ดนะครับ เมื่อตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้ที่แล้วนะครับคราวนี้ก็จะโรย ต้นหอมซอยลงไปครับแล้วก็กระเทียมเจียวครับ ใครจะใส่พริกป่น หรือใครจะปรุงรสชาติเพิ่มใส่พริกไทยป่นเพิ่มเติมก็ได้อีกนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับของภาคอีสานที่อร่อยมากๆทีเดียวครับถ้าเกิดใครอยากจะให้เชฟทำเมนูไหนเนี่ยแนะนำกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ครับ